สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับประสบการณ์นะครับการใช้นะครับ Alctron นะครับ cm6 mkii นะครับหลังจากที่ใช้มาแล้ว สาม เดือนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สิ่งที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะจ๊ะก็มาจากการอัดผ่านมือถือล้วนๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาอัดผ่านไมค์ Alctron นะครับดูว่าเฮ้ยคุณภาพเสียงนะครับมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันเลยครับ
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะจ๊ะกับไมค์นะครับ alctron cm6 mkii นะครับก็โอเคนะครับถือว่าเป็นไมค์ที่ใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราฟังเสียงดูดีๆนะครับโอเคนะถือว่าอัดได้ดีนะครับเพราะว่าให้ความละเอียดที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเรียกอะไรมันจะมี character นะครับไมค์ทุกประเภทนะครับมันจะมี character ของมันนะครับอย่างเช่นไมค์บางตัวนะครับจะแฟตนะครับไมค์บางตัวเนี่ยก็จะมีเสียงอุ่นนะครับไมค์บางตัวก็จะมีแบบเน้นเสียงแหลมครับเป็นย่านเสียงแหลมตัวเนี้ยถ้าเกิดเราอ่านตามคู่มือนะครับในระดับเสียงกลางค่อนข้างที่จะแฟตนะค่อนข้างที่จะแฟตนะครับก็จะว่าไม่ค่อยปรุงแต่ง color มากอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเสียงสูงๆนะครับก็จะเก็บเสียงแบบพวกสูงๆได้ดีครับอย่างเช่นสิบ สิบ สิบ สิบซ้าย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 สิบ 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 สี่ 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 สี่นะครับ เอ เอส ชิชชิชชเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บได้ดีนะครับเป็น ไวอ่ะเขาเรียกว่าไวต่อการได้ยินเสียงสูงนะครับที่สิบ สี่ สี่ สี่เงี้ยจึ๊บชึบเนี่ยอ่ามันจะเก็บได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่แบบว่าไม่ต้องการนะครับเสียงที่เขาเรียกอะไรมีการปรุงแต่งมากนะครับอย่างเช่นว่าคนบางคนเนี่ยชอบไมค์เสียงอุ่นเนี่ยแต่ว่าพี่อันไม่ชอบเป็นไมค์เสียงอุ่นไงพี่อันชอบไมค์ไมค์ที่แบบมีเสียงที่เรียกว่าอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเออค่อนข้างที่จะรับได้ดีนะพี่อันเป็นคนนะครับชอบไมค์เสียงว่าค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ ถ้าเกิดอุ่นเนี่ยก็ต้องอุ่นแบบหนานะเพราะว่าตัวนี้บางคนบางตัวมันก็อุ่นแล้วก็แบบไม่หนาบางตัวอุ่นอย่างเดียวก็ ไม่หนาก็มีนะบางตัวอุ่นและหนาเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่อันชอบซึ่งเขาเรียกอะไรครับมันก็จะแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเรียกอะไรคุณมีงบไม่เยอะยี่ห้อ Alctron เป็นยี่ห้อที่ดียี่ห้อหนึ่งนะที่พี่อันแนะนำนะครับเพราะว่าไมค์ Alctron เนี่ยเขาจะเล่นราคาในช่วงที่ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะจนถึงประมาณกลางๆนะครับเขาจะไม่เล่นแรงแต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับก็คือเหมาะสำหรับพวกเริ่มต้นน่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นมืออาชีพนะครับเราก็จะต้องไปซื้อพวก Neumann พวก Telefunken นะครับก็ไปเล่นพวกแนวนั้นอ่ะยังไงก็ต้องดีกว่าแนวนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าอันนี้สำหรับเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยแล้วก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีนะครับพี่อันก็ใช้งานอยู่ก็บอกเฮ้ยโอเคนะตัวนี้เก็บได้ดีเก็บได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะให้เสียงที่เป็นธรรมชาตินะดังนั้นเนี่ยเวลาเราอัดอะไรไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแม่แล้วแบบเราไม่ต้องการปรุงแต่งไงไอ้ไมค์ตัวนี้เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการ ปรุงแต่งให้มันเสร็จตั้งแต่ตรงนี้คุณก็ต้องไปดูไมค์ตัวอื่นครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดอ่านตามค่ามันนะตัวเฮ้ยค่อนข้างที่จะแฟดเลยมันจะมีกราฟนะตรงนี้แฟดน้อยมากเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็ก็แทบว่าจะแฟดนะเพราะว่ามันมีเสียงเนี่ยที่ boost เนี่ยในย่านตั้งแต่หนึ่งหมื่น ตั้งแต่ สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นมานิดเดียวนะครับ นิดเดียวขึ้นมาบุ๊ดขึ้นมาเนี่ยแค่นี้นิดเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่อันผมต้องอยากได้ของที่เป็นธรรมชาติอะแบบเหมือนเสียงผมเลยไอ้ตัวนี้เป็นไมค์ที่ดีตัวหนึ่งนะเป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งในราคาที่ไม่แรงมากนะครับโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็เชื่อคงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ